ผูกพัน ร่วมรับใช้ 5 ปี
พระสัญญาเป็นจริง
รัก
ผูก
พัน
จุง
เบย
ใช่ใช่ใช่เกิดผลสูงสุด
ผมจะอวยพรโบสถ์
อาสาตัวรับใช้
5 year God bless you.
ทุกอาทิตย์ฟินเวอร์โอเค โอเค โอเค
พูดว่าขอบคุณพระเยซูดังๆ 1 2 3
จับมือไปด้วยกัน
ขอบคุณพระเจ้าครับ
เกิดผลอย่างยั่งยืน
สูงขึ้นทางเดียว
เย่ พระเจ้าทรงอยู่ด้วย
จำเริญยิ่งยิ่งขึ้น
ผมรักบ้านหลังนี้
ผมรักคริสตจักรจุงเบย
500เป็นไปได้
รักคริสตจักรจังเลย
บทนี้ดีมากเลยจุงเบย